วันนี้จะมาเล่าเรื่องผี ผีปกกะโล้ง ใผบ่กั๋วก็ฟัง แต่ถ้าใผกั๋ว รีบเอาตั๋วไปซุกผ้าห่มกั๋นละกั๋น คนเฒ่าคนแก่เปิ้นเล่าว่า ผีปกกะโล้งเนี่ย เป๋นผีป้อจาย ตั๋วสูงๆ ผอมๆ ผมยาวรุ่ยร่าย มีฟันตี้แหลมคมแหมต่างหาก แล้วก็สกปรก ผีปกกะโล้งอาศัยอยู่ในป่า ถ้าใผเข้าป่าแล้วเลินเล่อ เกิดพลัดหลงกับคนอื่น ก็จะโดนผีปกกะโล้งจับไปกิ๋น ฉีกแข้งฉีกขา ถ้าเข้าป่าแล้วได้ยินเสียง ป๊อก ป๊อก ป๊อกกะโล้ง อย่าเข้าไปใก้ หื้อถอยออกมา เพราะนั่นแหละคือเสียงของผีปกกะโล้ง แต่ถ้าบังเอิญไปปะใส่ผีปกกะโล้งโดยตี้บ่ได้ตั้งใจ๋ คนเฒ่าคนแก่เปิ้นบอกไว้ว่า หื้อตั้งสติหื้อมั่น ถ้าถูกผีปกกะโล้งจับตั๋วไป มันจะใจ๊เหาหื้อใส่เหาตี้หัว แต่บนหัวมันน่ะ บ่ได้มีเหานะ มีจักเข็บ แล้วก็แมงป่อง หื้อทำใจ๋ดีๆ ตั้งสติ แล้วก็ทำต๋ามตี้ผีปกกะโล้งบอกเหีย ถ้ามีสติและทำได้ ผีปกกะโล้งจะเอาเข็มทองคำหื้อหนึ่งอัน แต่ถ้าทำบ่ได้ฮ้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด จะโดนผีปกกะโล้งยับฉีกแข้งฉีกขาแล้วก็กิ๋นเหียในป่า เข้าใจ๋ก่อ เดี๋ยวยังบ่จบเตื้อ เรื่องของผีปกกะโล้งเนี่ยยังมีแหมเรื่องนึ่ง มีแม่ญิงสองคนหน้าต๋างามตึงกู้ แต่คนนึ่งใจ๋ดี แหมคนใจ๋ร้าย อยู่มาวันนึ่งป้อของสาวใจ๋ดีเกิดบ่สบาย ก็เลยต้องขอหื้อลูกสาวตั๋วเก่าเนี่ย ไปเฝ้าห้างตี้โต้งแตน ไปนอนตี้ทุ่งนาตอนกลางคืนนะคะ สาวใจ๋ดีก็ไป ตอนตี้สาวใจ๋ดีอยู่ตี้โต้งนา กิ๋นข้าวแล้วก่ำลังจะนอน ก็ได้ยินเสียง ป๊ก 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 ป๊กกะโล้ง แล้วก็มีตาแก่คนนึ่ง ผอมๆ สูงๆ เดินเข้ามาหา ในมือถือสะล้อตี้ทำด้วยกะโหลกคน ไม้สีสะล้อก็ทำด้วยกระดูกขี้คางของคน ตาแก่คนนี้ได้เอ่ยขอข้าวกิ๋น สาวใจ๋ดีคนนี้ก็บอกว่า ข้าเจ้ามีก้าของกิ๋นเหลือเจ้า ถ้าลุงบ่รังเกียจก็เอาไปกิ๋นได้เน่อ ถ้ามาไวกว่านี้ก็จะได้ของดีกว่านี้ ลุงตอบว่า บ่เป๋นหยัง พอตาแก่กิ๋นข้าวอิ่ม ก็สีสะล้อหื้อสาวคนนั้นฟัง พร้อมกับถามว่า กะโหลกสะล้อนี่ทำจากหยัง สาวคนนั้นก็ตอบว่า กะโหลกทองคำเจ้า ละคันสีสะล้อนี่ลอทำจากหยัง กระดูกขี้คางทองคำเจ้า โอ๊ย ต๋ายละ เวลาจะหมด ไปต่อ อี พี สอง เจ้า